สวัสดีครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับผมอ่าคันนี้ก็บอกว่าเป็นรถที่แบบหล่อที่สุดในตอนนี้นะครับหล่อที่สุดในร้านก็ว่าได้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด จริงๆนะครับไม่เชื่อมาดูหน้าเล่มได้เลยนะจ๊ะอ่าเรามาดูของแต่งกันเลยนะฮะ อย่างแรกก็เห็นกันเด่นชัดนั่นก็คือชิวหน้านะครับ เอ็ม อาร์ เอ แท้นะครับผม Made in Germany นะฮะ พร้อม อุดกระจกแต่งนะครับเป็นคาร์บอนแท้พร้อมไล่น็อตมาให้แล้วนะครับว่าแบบโทนแบบ ดุๆกันเลยทีเดียวนะครับดำๆนะฮะ อ่าอันนี้มีกาหม้อน้ำนะครับผมของ เอ็ม เอ ดี นะครับผมอ่า ยางหน้านะครับยางหลังนะครับเป็นของ Pinarello นะครับ อ่าสวยจริงๆคันนี้ดุมากๆเลยนะครับ คุมโทนสุดๆดำด้านสวยสดงดงามนะฮะ อ่าเป็น ตัวกันแคร้งนะครับของ Max Tech นะฮะเกียร์ยง อาร์ เอช วี นะครับ สีเงินเข้ากับตัวรถมากพร้อมคาร์บอนนะฮะ อ่า slip-on นะครับขาดไม่ได้สำหรับเจ้าสี่สูบเสียงหวานจากค่ายปีกนกนั่นก็คือท่อ burnout ปลายคาร์บอนนะครับโอ้โหคันนี้แบบสุดๆจริงๆท้ายสั้นแต่งนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะฮะ อ่าจานเบรกสวยๆนะครับ ยางหลังยางหน้าเหลือๆแน่นอนนะครับ ท่านจะขี่เข้าป่าเข้าดงหรือไปเทโค้งที่ไหนก็ มั่นใจนั่นก็คือ นี่คือรถทดสอบนะฮะ ของ Pinarello นะครับอ่า detail รอบคันสวยๆก็เลยเดี๋ยวแดดมาพอดีด้วย อ่าเกียร์โยงสวยๆนะฮะ สามารถปรับระดับได้นะครับถ้าใครชอบความสูงต่ำดำสูงนะครับก็อย่าลืมเล่น high low นะฮะไม่เกี่ยว อ่าโซ่สเตอร์อ๋อเกือบลืมไปเลยโซ่สเตอร์โซ่สเตอร์เหลือๆเต็มๆนะครับสามารถใช้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับอย่าลืมมาออกรถไปเที่ยวกันได้นะฮะ อ่าคันนี้ก็มีการ์ดแข้งของ Maxtech มาให้นะฮะอือหือคันนี้ก็บอกเต็มจริงๆฮะ สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะวัยรุ่น อ่า ปลอกแฮนด์นะครับของโนมิโนนะเออชื่อนี้คุณมั่นใจว่านั่นคือโนมิโนนะฮะ อ่ากันรอยถังนะครับของ G Carbon Racing นะครับโอ้โหเงางาม กันเลยทีเดียวเชียว อ่ามี กันรอยฝาถังน้ำมันมาให้แล้วนะครับเบาะสวยๆแน่นอนนะครับโอ้โห อย่าลืมนะครับถ้ากลัวว่าสามีหรือ กิ๊กของท่านนั้นจะพากิ๊กคนอื่นหรือเมียชาวบ้านครับครับมาซ้อนท้ายก็อย่าลืมถอดเบาะเก็บไว้อยู่บ้านนะครับแม่บ้านทั้งหลายนะฮะ อ่ะเรามาชมกันดีกว่ารถปี สองพันสิบแปด นะวัยรุ่น คันนี้วิ่งมาเพียง สามหมื่นหกพันสิบสี่ กิโล โอ้แม่เจ้าเว้ย รถปี สองพันสิบแปด แต่วิ่งมาเพียง สามหมื่น กว่าโลนิดนิดเองนะฮะอ๋อ มาเรามาชมเสียงท่อ burnout กันดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบ burn ก็อย่าลืมมาดูท่อ burnout นะฮะ เอาลืมเอา off run เอาโถ มาฟังเสียงกัน อ่า เสียงสไตล์สี่สูบเรียงเสียงหวานจากค่ายปีกนก Honda นะครับผม อ่า คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาพิเศษนะครับ อ่า ราคาสดนะครับผม ซื้อสดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม อ่า ออก อ่า ถ้าใครสนใจ ผ่อนนะครับผมก็ออกรถเริ่มต้นครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ว้าว ออกอย่างนี้ โอ้โห ขับรถหล่อๆได้เลยนะครับ ถ้าสนใจรถนะครับอย่าลืมเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับหรือสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่รายละเอียดเพจร้าน Terbikeshop กันได้เลยนะครับผม อ่า ขอจบรีวิวเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สิบแปด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม